ขณะนี้นะครับเราก็ได้เดินนะครับ แล้วก็เจอคนบ้าท่านหนึ่งครับ คือคนนี้ครับนี่ ให้กล้องโฟกัสดีๆคนนี้ครับ นี่ครับกำลังเดินนะครับ เขากำลังเดิน <laughs> เดินไปหาเขาไม่รู้ครับเขาเพ้อใหญ่ครับบอกว่าหิวหิวเราหิว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหิวอะไรครับก็ คนบ้านนะครับนี่คนนี้ครับ โอ้เดินไปอย่างแบบ ไม่สนใจใครครับพอดี ตรงนี้ครับถ่ายแถวๆถนนครับรถอาจจะเยอะนิดหน่อยครับ ขออภัยด้วย โอ้แบบ นี่นะครับโอ้ อยู่ดีครับเขาก็หันหน้ามาแล้วก็เดินเข้าไปในป่าครับเหมือนเขาหิวไก่ครับจะลากไก่เข้าไปกินในน้ำนะครับ <laughs> เอาละครับ ติดตามเขาต่อครับกล้องอาจจะเมาๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า โอเคแบบนี้โอเคปะ
เดี๋ยวเข้าไปทำกัน
โอเคนะครับ มันเดินเข้าไปแล้วครับ
นี่
มันอยู่ไหนครับ ไหนครับ อยู่ไหนครับ ไม้ครับ
นู่น
ไม้ครับ ไปตัดไม้กันเถอะพวกเรา
มันอยู่นู่นมันวิ่งหนีเรา
ปึกปึกปึก
มันวิ่งหนี
ไปไปไปกันต่อครับ
คนบ้าครับคนบ้าดู
ไม้ครับแบบตรงนี้ไม้ครับ นี่มันมาเข้าแบบไม้ครับแล้ว
อ่ะ
นะครับเจอแล้วครับคนนู้น
มีดาบ
เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
มีดาบ
เห็นไหมครับนี่ครับ มองไกลๆครับโห เหมือนกำลังหิวไก่ครับลากไก่ไปกินในน้ำ
แล้วก็เจอบอลครับ
ผมขอขุดดินก่อนนะครับ ตึกตึกตึกอุ๊ยโอ้ <laughs> เจอต้นอ่อนครับ ต้นอ่อน